เทสจานจ่ายนะครับอ ลองต่อขั้วบวกลบ แบตเตอรี่แล้วนะ อ่าเคลียร์เคลียร์ปล่อยเคลียร์ปล่อย ไฟไฟก็ออกปกตินะครับ เคลียร์ปล่อยเคลียร์ปล่อย วัดตัวจานจ่ายตัวแม่เหล็ก เอ็น อี ตัวล่างกับตัวบนนะครับ ไอ้คู่บนนะฮะ คู่บนก็ขึ้นนะครับจุดสองสามถือว่าใช้ได้นะครับอันนี้คู่กลาง
ไม่หมายถึงมันเปิดไม่ได้
คู่กลางก็เป็นตัวตัวล่างนะครับตัวล่างก็ขึ้นนะฮะ ขึ้น สี่จุดห้า ใช้ได้ ทั้งสองตัวนะครับไฟก็ออกนะครับ
ส่งไป
วันที่หก เจ็ดหกหก test คอยล์ให้ก่อนส่งนะครับเดี๋ยวลองสตาร์ทกับรถผมนะครับ เสียบปลั๊กเรียบร้อยนะครับ สตาร์ทติดเครื่องหมุนนะครับเดี๋ยวลองเร่งดูนะครับ เร่งได้ไม่มีสะดุดผ่านครับผม เออพอดีมีรถสามห่วงมาคันหนึ่งพอดีเลยจานจ่ายหกบวกสองก็เลยขอเขายืมลองสตาร์ทดูไอ้นี่จานจ่ายของเรานะเนี่ยทำเป็นคอยแยก เนี่ย ลองให้ชัวร์เลย
ของเราไม่ต้องห่วงมีมีอันนี้มาเอาไว้ใช้ที่นี่
นี่จานจ่ายของเดิมๆเขานี่ของเราคอยแยกนะลองใส่กับรถแล้ว
ใช่
สตาร์ทชึ่งติดเลยเร่งได้ปกติ แจ๋วเลยครับ